ตูครับวันนี้ก็เป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับแนวรับสี่คนจากซ้ายไปขวานะครับทีเซนเตอร์เป็นทางพรรษาเหมวิบูลย์ครับกับทางสุพรรณทองส่งนะครับแบ็คขวาเป็นทางนิโคลัสมิเคลสันตรงกลางครับวีรเทพป้อมพันธ์กับทางพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับตัวรุกเป็นทางชนะทิพย์สงกระสินนะครับแนวรุกสุพัง อัตฮัมมักอักเม่นะครับ ดู line up ของทาง เกาหลีใต้กันบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวดูครับเกมนี้จะเป็นอย่างไร
เอาครับ เริ่มสตาร์ทเกมนะครับเป็นเกาหลีใต้ครับในชุดแดงนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน ได้บอล ยัดเข้าช่องนี้มาสวยเลยเอาครับสุภโชคได้ยิงโอ้โหลูกนี้ข้ามคานครับ โอ้โห ออกสตาร์ทดีเหมือนในเกมที่แล้วเลย
โอ้โหว่าจริงๆครับทีมชาติไทยดูครับ ตรงกลางแทงมาสุภโชคเนี่ยยืนโร่งแล้วให้มาแม่นมากๆครับมีพื้นที่มีเวลาแต่ว่าอู้จังหวะจบเสียหลักครับสุภโชค เนี่ยครับเท้าซ้ายไปเสียหลักครับทำให้จังหวะยิงนี่กดไม่ลงแล้วข้ามคานออกไป
เลยนะครับ ที่เกาหลีใต้นี่เลขตัวเดียวแต่ว่ามาที่นี่นี่ สามสิบเกือบแตะสี่สิบแล้วมาดูจังหวะของสุภชัยมาแล้วลูกนี้แต่งหนึ่งจังหวะแล้วซัดโอ้โห ไม่ตรงกรอบ คิมมินแจเข้าช่องมาอีคังอินต่อมาได้สวยเอาครับบอลไหลมาถึงซนฮึงมินซนฮึงมินแต่งขวาแล้วยิงโดนติดบล็อกครับโอ้โหแล้วก็พยายามจะเอาบอลมาเล่นอีกแต่ไม่
นะครับดูครับบอลเข้าช่องมาตรงนี้ทำกันไวแล้วดูสุพรรณมาครับสุพรรณสไลด์อ่านขาดเลยครับลูกนี้โหยอดเยี่ยมเลยครับ ไม่มีสุพรรณนี่มีโอกาส
ยองกวอน พยายามจะขึ้นซ้ายขึ้นขวาแล้วที่สำคัญคือช่องเนี่ยครับอีกังอินหลุดมาให้มาอีกแล้วแล้วลูกนี้ตะหลบเปิดเข้ามาแล้วก็โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ
โอ้โห
โอ้โหอีแจซุงเข้าไป tap in โอ้โหเนี่ยครับบอลตามช่องเนี่ยมันเริ่ม เริ่มมองเห็นแล้วนะครับว่ามันมีช่องว่างแล้วเป็นโชคีซึ
ครับขึ้นนำทีมชาติไทยไปแล้วนะครับเกาหลีใต้ดูครับเริ่มจากตรงนี้แล้วแทงมาให้ที่โชเคชึงนะครับอีคังอินแล้วดู speed ครับแต่งบอลหนีแล้วจังหวะยิงเหมือนจะไม่ดีครับโอ้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตามมาเอาชัวร์นะครับ ดูจังหวะนี้มี speed ต้นนะครับแต่งหนีปฏิวัติแล้วยิงเหมือนจะเฉือนๆมาแล้วสุดท้ายเนี่ยที่
จะโดนตัดง่ายๆปฏิวัติลองเปิดยาวขึ้นมาบ้าง สุภชัยขึ้นมงหาครับบอลถึงสุภโชคต่อจะให้สุภชัยโอ้โหไปติดคิมมินแจนิดเดียว เปิดลูกนี้มาเสาแรกได้มงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับพรรษา โอ้โหเกือบเหมือนกันแม่มันเกือบแต่ว่าดูตรงนี้มันป้านโอ้โห
อ่าครับ มี
เอาครับไทยตัดได้พรรษาโดนดึง ไปเหลืองแล้วอย่างนี้ใช้มือเนี่ยครับบอลมาถึงสารัต เนี่ยครับ
ครับ
เซตไป <laughs> เซตมาแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาครับสุดท้ายจบครึ่งแรกเกาหลีใต้นะครับ บุกมานำทีม
ออกนะครับแล้วส่งทางหมายเลขห้านะครับพักจินซบลงเล่นแทนนะครับ
ของไทยเรานี่เปลี่ยนไปสองคนในครึ่งแรกด้วยการบาดเจ็บทั้งคู่เลย สุปโชคตวัดเปลี่ยนมาว่างเลยเอาครับจังหวะนี้จับบอลมาเจริญศักดิ์ลากเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงโอ้โหตรงตัวครับ
โอ้โหดูอีกครั้งหนึ่งครับของทีมชาติไทยดูครับเจริญศักดิ์ติดสปีดมาครับแล้วแต่งบอลข้างในเนี่ยมีนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเลือกยิงจังหวะนี้โอ้โหสุภชัยครับใส่
จัดมาโอ้โหสวยเลยครับจังหวะนี้อีแจซุง ออกสายไปฮึงมินซนฮึงมินแต่งซนฮึงมินเข้าสายสายแล้วซัดโอ้โหลูกนี้ สองศูนย์ เลยครับซนฮึงมินทำประตูที่สองให้กับเกาหลีใต้ในนาทีที่ห้าสิบ
คือถ้าดวลตัวตัวเนี่ยโอกาสหยุดเขายากนะครับไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะนี้ ไปปล่อยให้ซนฮึงมินเนี่ยมีพื้นที่ครับแล้วดูสุวรรณันท์พยายามประคองแล้วดูโยกหายเลยครับ แล้วยิงยัดปฏิวัติมาแบบนี้โห หมดสิทธิ์ครับปฏิวัติพยายามจะเซฟแล้วนะครับแต่ว่ายิงยัดลอด
ชนาทิพย์ ผันษาโดนโฉกแล้วไปดึงแบบนี้เรียบร้อยครับเหลืองมาแน่ ไปดึงใส่ทางวังอินบอมนะครับ เล่นชิงกันบอลมาถึงสุภโชคเอาครับแต่งเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้ฉลับ เอาครับได้เตะมุมครับ
หนูครับจังหวะ เสียบอลนะครับแล้วเล็งแล้วครับ ชนาทิพย์สงกระสินนะครับ วันนี้ก็ดูจะ เงียบๆไปเหมือนกันครับ
บอลมาถึงโชยองวูแล้วจิมแจเปิดมาหลุดมาแล้วเอาแล้วครับจังหวะลุยขึ้นมาของทางจูคมินมินคยูนะครับแต่ว่าสกัดได้ แล้วโอ้โหซนฮึงมินได้บอลคนเดียวมีมาอีกสองแล้วครับที่อยู่ตรงกลางซนฮึงมินลากจี้เข้ามาซนฮึงมินเลือกยังไงเลือกเข้าขวาขวาแล้วยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบนะครับ
คนเดียวครับข้างในไม่มีใครมาขอลองเองครับตัดเข้าในแล้วซัดเลยครับยังดีที่ยิงไม่ดีนะครับ จังหวะยิงนี่บอลมันโค้งไม่พอครับ
แต่ก็ยังเก็บบอลบุกได้ครับโอ้โหตอนนี้ทางซ้ายนี่ค่อนข้างว่างเลย ออกมาทางด้านซ้ายซนฮึงมิน เข้าช่องมาจังหวะนี้หลุดมาเดียวแล้วก็เปิดโอ้โหลูกนี้จะยิงไปติดแต่ว่าล้ำหน้า เตะมุมครับคิมจินซูเล่นสั้น เอาครับได้เปิดเท้าซ้ายเข้ามาเอาแล้วไปลื่นนิดนึงแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะจะขึ้นมาของทางปฏิวัติที่จะมาตัดเนี่ยมันมีลื่นไปก่อนนะครับทำให้โดนตัดแล้วก็คืนกลับมาดูปฏิวัตินะครับจังหวะที่จะออกไปตัด
เนี่ยเปิดมาแล้วจ่อไปตัดกักกักอะครับ
มันกักไปนะครับเนี่ยเสียจังหวะปุ๊บนี่โดนเลย และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นนั้นว่าทีมชาติไทยนะครับแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้